ฝันเห็นเด็กชาย ใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามและใบที่สี่นะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับก็บ่งว่านะครับในช่วงนี้ท่านเองนะครับอาจจะรู้สึกเศร้าสร้อยนะครับรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งนะครับอยู่ตัวคนเดียวนะครับเปล่าเปลี่ยวนะครับเหงา อะไรอาวรณ์อะไรต่างๆนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ออกมาพบปะพูดคุยกับผู้คนบ้างนะครับอย่ามัวแต่ซึมเศร้านะครับอย่ามัวแต่นั่งเศร้านะครับเพราะว่ายิ่งนั่งเศร้าไปมันก็ยิ่ง ทำให้เรานะครับวิตกกังวลทำให้เรารู้สึกเครียดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็หาเพื่อนนะครับผู้รู้ใจนะครับคอย สามารถที่จะคอย เอาอกเอาใจนะครับหรือว่าฟังในเรื่องราวต่างๆนะครับที่เรามีปัญหาต่างๆได้นะครับพยายามหาคนดีๆนะครับคอยช่วยเหลือท่านนะครับ ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกใบที่สองนะครับก็บอกว่านะครับในช่วงนี้ขอให้ท่านทำอะไรที่ตรงไปตรงมานะครับตามระเบียบแบบแผนนะครับพยายามอย่าออกนอกลู่นอกทางนะครับหรือว่าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดปัญหาตามมาในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยขอให้ท่านทำอะไรให้ตรงไปตรงมานะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัวหรือว่าต้องมานั่ง เสียใจในภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรให้ละเอียดรอบคอบนะครับแล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าเป็นนางฟ้าที่ กางปีกนะครับแล้วมีโอกาสดีๆนะครับมา ให้ ได้บินโบยบินนะครับไปเพื่อความสำเร็จนะครับตรงนี้ก็บอกว่านะครับณโอกาสนี้เป็นโอกาสดีๆนะครับถึงเวลาแล้วนะครับที่ท่านเองนะครับจะ ออกไปผจญนะสิ่งต่างๆในโลกกว้างและท่านจะประสบความสำเร็จนะครับขอให้ตัดสินใจให้ดีนะครับแล้วก็ทำไปให้เต็มที่แล้วมีโอกาสสำเร็จอย่างมากมาย ใบที่สี่นะครับอันนี้นะครับก็หมายถึงว่าในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องอะไรให้ท่าน ต้องเสี่ยงนะครับเสี่ยงเป็นเสี่ยงกันประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าเสี่ยงแล้วนะครับท่านต้องระวังดีๆนะครับเพราะว่าแนวโน้มในการเสี่ยงครั้งนี้นะครับจะ สร้าง คล้ายๆกับสร้างผลงานให้ท่านนะครับ อย่างใหญ่โตนะครับแต่ว่าผลงานนั้นนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นผลงานทางด้านบวกหรือด้านลบนะครับแนวโน้มไปทางด้านที่ลบซะมากกว่านะครับเพราะว่าเป็นไพ่กลับหัวตรงนี้ก็มีโอกาสที่ก้อนหินก้อนใหญ่นั้นนะครับก็จะหล่นลงมาทับคุณผู้หญิงคนนี้ได้เพราะฉะนั้นทำอะไรนะครับขอให้รอบคอบนะฮะมีความเสี่ยงมานะครับเราต้องไปประเมินดีๆนะครับว่าสมควรจะเลือกสมควรจะเล่นหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเลือกไปแล้วเลือกผิดนะครับก็ต้องมาเหนื่อย กายเหนื่อยใจได้ในอนาคตนะครับ ตัวเลขนำโชคของท่านนะครับ ได้แก่หมายเลข สามสิบหก นะครับ หมายเลข สี่สิบแปด นะครับ หมายเลข สามสิบแปด นะครับ และหมายเลข ห้า นะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข ห้า นะครับ หมายเลข สามสิบแปด นะครับ หมายเลข สี่สิบแปด นะครับ และหมายเลข สามสิบหก นะครับ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ